รถมาพอดีพ่อเล็กสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนครับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจชมภูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2566 พี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศเย็นแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องชมควายงามมื้อนี้พี่น้องมาเปิดคลิปกับควายงามบ้าน พ่อเล็กบ้านโพนทองพี่น้องร้อยเอ็ดเฮาควายงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องแม่ลูก
ครับพอเล็กค่อยถือครับ
โอ้ยพ่อเล็กควายถือโพนทองแม่ลูกลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องแม่กับบักใหญ่พี่น้องมื้อนี้พ่อเล็กเพิ่นได้มา ฝากพี่ฝากน้องตัวบักใหญ่พี่น้อง
140ลูกแม่ครับ
แม่140ได้เพิ่นว่า ลูกสาวผู้ใดฮึ บ่รู้แต่ว่างามเนาะลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นที่เด็ดเพิ่นพี่น้องลูกสาวสีสันดีๆสี งามสีเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยสีเหลืองงามแม่อุ้ยเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้อง140ติ
แม่น
140สูงอีหลีพี่น้องแม่เพิ่นอุ้ยแม่บักใหญ่พี่น้องเปิดโธ่วงเขากว้างวงเขางามเบิ่งถ่ายเพิ่น <laughs> เบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องอุ้ยเบิ่งแม่เบิ่งหางเพิ่นพี่น้องเบิ่งรายละเอียดแม่เพิ่นป้าโธ่ยืนพี่น้อง แต่ว่าราคาเพิ่นถูกเด้พ่อเล็กตะเกา
ครับ
เปิดเท่าไหร่พ่อเล็กบาทนี่
ผมเปิดบ่ครับ
ครับผม
45ครับคมนี่
เป้ยโคมนี่45ว่าซั่นป้าโธ่พี่น้อง
ครับ เอาแบบสายใหม่เลยครับ
เอาแบบสายใหม่พ่อเล็กโพนทอง
ครับ
ให้ของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่ครับ
เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นพี่น้องของขวัญปีใหม่45เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่ลูกงามแม่ใหญ่สุดยอดสุดยอดเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรพ่อเล็ก
083
083
805
805
6256
เท่าไหร่ก่อน
6 083
083
805
805
6256
6256พ่อเล็กโพนทอง
ครับ
ควายถูกควายงาม เอามาฝากพี่ตอนน้องเป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นว่าแม่ลูกลูกแม่ เปิดไว้45โอ้ยพูดพี่น้องฝ้าวโทรมาสายใหม่แน่นอนโอเคเอาขอบคุณหลายๆมันไปครับผม <laughs> ไปพ่อเล็กขอบคุณหลายๆไปไล่ให้เพิ่น <laughs> โอ้ย หอยพรซักมันแล้วบ่ บ่ มาขออนุญาตถ่ายทำบักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตครับ โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งควายใหญ่ควายงามควายยาวยาวอาลาดอันเขาเพิ่นจักนิ้วนอนี่ปุ้ยคันว่าอีหลีบัก8นิ้วตัวเขาเอิ้นปาดใหญ่แท้เนาะเขาเพิ่นปาดตาเพิ่นแต้มพี่น้องเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงพอคอกพอข่ายเบิ่งบักพร้าวเพิ่น ขาเพิ่น หน้าเพิ่น รอพี่น้องบักใหญ่เลยสูง140เท่าไหร่ฮึ140ขึ้นเนาะ140บวกความสูงเพิ่นพี่น้องใหญ่ยาวงาม โตปลาคอข้อปลาเข็งบักผูใหญ่พี่น้องงามอีหลีพุ่นน่ะ บุ้ยพี่น้อง ใหญ่ยาวเปิดเท่าไหร่ครับนี่55เพิ่นเปิดไว้ในราคาพอพันก็ได้พี่น้องพอพันได้เลยผมว่าสบายแข้งขาตนโตเพิ่น55เพิ่นเปิดไว้พี่น้องใหญ่ยาวงาม สุดยอดสุดยอดเบิ่งหน้าเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องอุ้ยรอพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องนี่ล่ะพอพันพี่น้อง ควายพอพันเอาไปเป็นพอคุ้มฝูง55เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้เนาะต่อรองได้จังหน่อยเพิ่นมาจากไส เสรภูมิร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ 063
362
362
6727
6727พี่น้องเพิ่นเปิดไว้55ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะ ย่างต่อพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม อุ้ยพี่น้องควายหลายควายงาม เดี๋ยว
มองเก้าบ่ล่ะ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมาเบิ่งพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่อนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง สีสันดีขออนุญาตลูก มื้อนี้สายพ่อพันธุ์หลายพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดโตบักใหญ่ สูง140เท่าไหร่ลูกนี่140กว่าเนาะ140บวกแน่นอนความสูงเพิ่นพี่น้องโตนโตดีตนโตยาววงเขาเพิ่นพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นกระบาลเพิ่นพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นใหญ่หน้าตาตนโตพุ่นอ่ะรอพี่น้อง บักพร้าวเพิ่นแข้งขาเพิ่น เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อคุ้มฝูงพ่อพันธุ์ ได้สบายพี่น้องเปิดเท่าไหร่ลูก
เปิดไว้45,000ครับ
45เพิ่นเปิดไว้ใหญ่เด้พี่น้องอุ้ยสูงอีหลีพี่น้องนี่ควายใหญ่ควายงามเหมาะสำหรับไปเป็นพ่อคอกพ่อค่าย45เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ผู้ใดสนใจเดี๋ยวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรลูก
093ครับ
093
364ครับ
364
3127ครับ
3127พี่น้องเพิ่นมาจากไส
จากโพชัยครับ
โพชัยร้อยเอ็ดอุ้ยควายโพชัยมื้อนี้หลายพี่น้องแล้วก็งามนำตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย45เพิ่นเปิดไว้โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆมันมาลูกฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อลูก โอ้ยพี่น้องควายหลายมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปเบิ่งทางสายควายงามเนาะพี่น้องเนาะควายงามอยู่ทางบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องไป หาควายงามพี่น้องอุ้ยมาเบิ่งควายตู้บาดพี่น้อง ขออนุญาตลูก มาเบิ่งพี่น้องควายตู้บ้านสมหวังชาแนลกำลังทำ คลิปวิดีโอพิเศษสำหรับควายตู้โดยเฉพาะพี่น้องเดี๋ยวนี้มาพออีกแล้วควายตู้พ่อพันธุ์เนาะลูกเนาะ พ่อพันธุ์ควายตู้พี่น้องหายากเริ่มสิหายากไปเลยพี่น้องควายตู้ว่าท่านได้รับการพัฒนาเดี๋ยวต่อไปสิมีการพัฒนาควายตู้พี่น้อง คือกันกับควายเผือกตะจี ว่ามีใครสนใจซุมือพัฒนามากอะอุ้ยราคาตีขึ้นมาเบิ่งควายตู้บานพี่น้องต่อไปสิมีการพัฒนาโตยาวอาลาดพี่น้องโตประคอข้อปลาเข็ง เบิ่งข้อเพิ่นพี่น้องอุ้ยต้นโตสูง130บวกเนาะลูกเนาะ35ได้อยู่ความสูงเพิ่นเบิ่งหน้าตาต้นโต เขาเอิ้นเขาหยังเนาะนี่ <laughs> ตู้หยังคือ ตู้มันมีหลายตู้แต่ว่าตัวนี้ตู้อีกแบบนึงเดี๋ยวผมสิไปหาว่าตู้แนวนี้ตู้หยัง ตู้เขาหยังก่อ แม่นอยู่บ่ ปักบ่นี่เขาปักว่าซั่นห้อยวุฒเพิ่นว่าตู้เขาปักเพิ่นว่าบุ้ยพี่น้องยาวอีหลีต้นโต ยาวอาลาดเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เขาตู้ได้เลยพี่น้องควายตู้
ลำตัวดีครับควายตู้
ลำโตดีเนาะ
ผมว่าควายตู้ลำตัวดีซุตัว
แม่ เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง
ลำตัวยาวใหญ่ซุตัว
ต่อไปควายตู้สิได้รับการพัฒนาแล้วแต่ก่อนนี่ว่ามีตำหนิมันบ่แม่นพี่น้องมันก็ เป็นประเภทของมันพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่น
แค่เขา เพิ่นบ่งามซื่อๆนะครับ
แม่น
แต่ว่าตัวนี่ผมว่าตัวนี่บ่แพ้เลยล่ะบ่แพ้ตัวใดเลยล่ะลำตัวแต่ละยะ
เนาะตัวดีเนาะ โอเคเลยเปิดเท่าไหร่ลูกนี่
ไปไว้43,000ครับ
43เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้อุ้ย
ตัวแม่ก็มีครับท้องแล้วพร้อม
ใส่ บ่
แม่นครับ
อยู่ใส่
อยู่พุ่นครับ
ตู้คือกันบ่โอ้น่ะกำลังถ่ายทำควายตู้เดี๋ยวสิรวบรวมควายตู้ในคลิปหนึ่งพิเศษเลยเพิ่นมาจากไสลูก
แม่นครับ มาจากสารคามครับ
สารคามเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ครับ 099
099
440
440
3951ครับ
3951พี่น้องตู้คู่บักใหญ่พี่น้องเปิดไว้ก็ราคาพอต่อรองพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้43เนาะ
ครับ
อ้าวต่อรอง
มีตัวเมียเปิดไว้
ตัวเมียเปิดไว้ตอน
30ครับทองแล้วครับประกันทองครับ
30 ท่อกัน โอ้ท้องพร้อม
แม่ครับ
โอ้อยู่ใส่ก่อนละลูก
ด้วย ยูซีเหนือครับ
โอ้เดี๋ยวสิย่างไปอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมโอ้ควายตู่พี่น้องอ่ะหมานแล้วบ่ห้อยวุฒ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับ
มีแต่เงินตัวนั้น <laughs> ห้อยวุฒได้หมานไปหนาวบ่พ่อใส่เฮา หนาวคักติโอเคมาเบิ่งควายงามพี่น้องโอ้มา เบิ่งควายงามบาดนี้บ้านสว่างชาแนลสิพาไปเบิ่งควายงามแถมนี่จะมีแต่ควายงามเด้อพี่น้องมีแต่ตัวงาม เพิ่นเอามาประกวดกันสายนี่มีควายสายควายงามทั้งนั้นเด้อพี่น้องงามอีหลีไปหาห้อยไผ่ก่อนอันดับแรก สวัสดีครับผมห้อยไผ่พี่น้องเพิ่นได้ควายงามมาฝากพี่ตอนน้องพอพันธุ์อนาคตเลยพี่น้องงามอีหลีของเพิ่นพี่น้องสุดยอดสายใดห้อยไผ่
เป็นลูกเจ้าสั้นครับ
เจ้าสันพี่น้องลูกเจ้าสั้นลูกชายเจ้าสั้นงามหน้าตาตนโตแข้งขาอุ้ยงามยืนสวยเนาะเบิ่งขาเพิ่นเสมอเลยพี่น้องงามดีบักพร้าวเพิ่นสุดยอดสีสัน ขวัญมงคลมีครบเลยพี่น้องงามอีหลีเปิดเท่าไหร่ห้อยไผ่
เปิด32,000
32เนี่ยราคาพี่น้องราคาพอต่อรองราคาพอฟังอีดีงามของเพิ่นนี่พี่น้องควายหน่อยตัวนี้ สุดยอดสุดยอดเบิ่งขวัญเพิ่นพี่น้องอุ้ยงาม32เพิ่นเปิดไว้พอพันลูกเจ้าสั้นสายเจ้าสั้นพี่น้องงามของเพิ่น โอ้สุดยอดเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง อุ้ยสุดยอด งามเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันสายดังอ่ะ ห้อยไผ่ได้มาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้
ครับผม
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยไผ่
082 ครับ
082
929
929
9412
9412พี่น้องห้อยไผ่จากพรสวรรค์ฟาร์มเอาอนาคตพอพันมาฝากพี่ตอนน้องงามงามพี่น้องสายเจ้าสั้น
ครับผม
ราคากับพอร่อง
32 ครับ
32โอ้ต่อรองได้เบิ่งโอ้ยเพิ่นพี่น้องสีสันต้นโตเพิ่น
ต่อรองได้ หน้าดีขวัญดี
สุดยอดสุดยอดเลยเนาะ
แข้งขายืนสั้นดี
โอเคเลยยืนดีเนาะบุญเบิงพี่น้องยืนงามงามพี่น้อง
สวนเข้าหัวบ้านหนูก่อนเลย
โอ้ <laughs> พ่อตาเอามาสนเข้าพี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อมันหมาหน่อยไผ
ครับผม
ห้อยเที่ยวอยู่ใส่ล่ะ
ไอ้ทิวเพิ่นเลาะชื่อทางคุณ
โอ้รอซื้อทางเพิ่นบ่ ว่าสิสัมภาษณ์เพิ่นมื้อนั้นบ่หาเพิ่นบ่เห็นหรือบ่ได้ไปบ่อยบัดเชียงหวาง
เพิ่นไปอยู่ครับ
โอ้ไปอยู่บ่โอ้บ่เห็นกัน
แต่ว่าเพิ่น ตามงานหมดเลย
โอ้บ่อ่ะมันหมานเด้อ
ครับผม
ครับผม มาเบิ่งควายสวัสดีครับขออนุญาตครับ แม่หรือผู้ก็ละแม่บักใหญ่ปาดเบิ่งควายงามพี่น้อง บ่แม่นเบิ่งคนงามเด้เบิ่งควายงาม <laughs> คนกะงาม คนกะงามควายกะงามอุ้ยเบิ่งแข้งขาตนโตบักพร้าวเพิ่นพี่น้องเบิ่งวงเขาเพิ่น วงเขาเปิดกว้างงามพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตสูงเท่าไหร่คือลูก
145
ปาดขออนุญาตทั้งพี่145เด้พี่น้อง เบ้ยเบิ่งควายงามพี่น้อง145บวกเด้พี่น้องพูดอ่ะแข้งขาตนโตยืนงามงามพี่น้อง สุดยอดแม่สาวอยู่บ่ฮือ
แม่นจ้ะผสมเพชรสยามพันหลอบ
โอ้ผสมแล้วใส่กับหยังก่อน
น้ำนมเนี่ยจ้ะเพชรสยาม
เพชรสยามใส่กับเพชรสยามไว้พี่น้องผ่านรอบแล้วเพิ่นว่าฟันน้ำนมอยู่พี่น้องเบ้ยควายใหญ่ควายงามพี่น้อง ฟันน้ำนมอยู่เบิ่งเพิ่นยืนพี่น้องเบิ่งงามของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องงาม บุ้ยพี่น้องเพชรสยามในท้องเพิ่น แม่ใหญ่แม่งาม สูงใหญ่ยาวงามครบอยู่ในนี่เลยงามอีหลีพี่น้องเปิดเท่าไหร่ลูก
190,000
19เนาะ190,000เพิ่นเปิดไว้ในราคาแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ใหญ่แม่พันธุ์งามเพิ่นมาจากไสลูก
จังหารจ้ะ
จังหารเนาะจังหารไกลๆนี่พี่น้องเพิ่นมาจากจังหารร้อยเอ็ดเฮาสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
092
092
784
784
2119
2119ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้อง190,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะสุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับ โอ้ยมาเบิ่งทางพี่น้อง
มาตรวจแล้วครับทำการตรวจอยู่ พี่น้องพร้อมย่ำไหน
อุ้ยเบิ่งพี่น้องขออนุญาตครับผมอุ้ยมาเบิ่งพ่อพันธุ์อนาคต เบิ่งหน้าตาตนโตเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องหน้าหมอท้องหน้ารอสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดตนโตสูงควายน้อยๆอยู่แต่ว่าใหญ่พี่น้อง เบิ่งแข้งขาตนโตบักพร้าวเพิ่นพี่น้องกว้างอีหลี สุดยอดสุดยอดสายใดฮึ
ลูกภูเขาไฟครับ
ภูเขาไฟบุ้ยพี่น้องลูกภูเขาไฟเด้ตนโตเพิ่นพี่น้องเบ้ยถอยออกมาเด้พี่น้องควายน้อยหืนใหญ่พี่น้อง ควายน้อยหืนใหญ่ สิเข้า10 เดือนป๊าดเบิ่งตนโตเพิ่นพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเปิดเท่าไหร่ฮึ13 130,000เอาไปเป็นพอพันธุ์เลยพี่น้องนี่ พอพันธุ์อย่างเดียวอนาคตพอพันธุ์สุดยอดสุดยอดอีหลีเบิ่งตนโตแข้งขาหน้าตาเพิ่นถ่ายเพิ่นพี่น้อง13เพิ่นเปิดไว้อุ้ย สายภูเขาไฟพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง13เพิ่นเปิดไว้อีกตัวหนึงแหละครับ ลูก ใจก่อน
อันนี้ลูกเพชรมงคล
เพชรมงคลป้าดสายเพชรมงคลพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นตนโตเพิ่น โอ้อายุเดียวกันต้นโตสูสีกันสวยรอคือกันเบิ่งพี่น้องเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้85,000ครับ
85เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่น85เพิ่นเปิดไว้อันนี้สายเพชรมงคลพี่น้องอู้ยสุดยอดสุดยอด อุ้ยมีแต่พอพันธุ์เพิ่นได้มางามๆทั้งนั้นรอๆทั้งนั้นเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ 093 549 9350บักหลา <laughs> 13เพิ่นเปิดไว้85เพิ่นเปิดไว้อุ้ยมีแต่งามพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมอุ้ยสุดยอดของเพิ่นอีหลีพ่อพันธุ์พี่น้องทั้งสองตัวงามอีหลีพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งแม่พันธุ์มาขออนุญาตเพิ่นแม่พันธุ์ ขออนุญาตครับผม แม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องแม่สาวหน่อยต้นโตดีดีสีสันดี สูง135บวกความสูงเพิ่นพี่น้องหน้าตาต้นโตเพิ่นพี่น้อง ท้ายเพิ่นงามหางเพิ่นงามขาเพิ่นงามพี่น้อง ประกันเบิดทุกอย่างสวยของเพิ่นพี่น้องงามอีหลีของเพิ่นเบิ่งหน้าตาหน้าหมอท้องตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้พี่น้อง สุดยอดสุดยอดเพิ่นพี่น้องอุ้ยควายงามพี่น้องมื้อนี้มีแต่งามแม่สาวน้อยเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไป39ค่ะ
ว้ายราคาพี่น้อง 39,000ในราคาพี่น้องนี่อุ้ย งามแล้วก็ราคาถูกพี่น้องงามดีอีกตัวหนึ่งแม่สาวน้อยคือกันบ่นี่
จ้าแม่สาวน้อย
อุ้ยสีดอกเหล้างามงามพี่หล่าอีหล่าคือมางามแต่เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องสนโตตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้พี่น้องแม่สาวน้อย สีดอกเหล้างามงามพี่น้องต้นโตดีมาฟังราคานำเพิ่นเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิด29จ้ะ
หนึ่ง
29,000
เท่าไหร่ก่อน
29,000
29,000พี่น้อง29เพิ่นเปิดไว้29,000ขาวจอนพอนพี่น้องงามดีสีสันสุดยอดเลยเบิ่งถ่ายเพิ่นหางเพิ่นงามเบิดทุกหม่องแต่ว่ายังน้อยอยู่พี่น้องยังน้อยๆอยู่29,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ ตัวนั้น20,000
39,000จ้ะ
39,000พี่น้องอุ้ยราคาควาย2ตัวนี้พี่น้องพอต่อรองเพิ่นมาจากไส
อันโพชัยร้อยเอ็ดค่ะ
โพชัยร้อยเอ็ดเฮาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
087ค่ะ
087
2241
2241
004ค่ะ
004พี่น้องโอ้ยผู้ต่อรองพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองแม่พันธุ์ทั้งสองเลยพี่น้องงามทั้งสองราคาถูกทั้งสองพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายงามพี่น้องทางพี่ งามเลยพี่น้องมีแต่ควายงามเบิ่งเอา นะพี่น้อง อุ้ยควายงามหลายพี่น้อง บางผู้หน่อยหลายมื้อนี้ขออนุญาตครับ
ครับเอาเชิญเจ้าเฟ่เลยครับ
เหี่ยวอยู่หมานกะคักกำลังเหี่ยว เบิ่งพ่อพันธุ์พี่น้องนี่หน้าหมอท้องต้นโตสีสันงามงามพี่น้องสูง130บวกความสูงเพิ่นหน้าตา วัดเบิ่งแล้วบ่สูงเท่าใด
130
น่า130บวกพี่น้องเหี่ยวมันเหี่ยวโดนนี่ปกละ <laughs> ปวดเหี่ยวมาหางเพิ่นงามท้ายเพิ่นดีพี่น้องสีสันขวัญ ตกงามพี่น้องขวัญดีขวัญงามตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้เลย บักผู้น้อยแข้งขาที่ดีพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเพิ่นลูกมีเรามีก่อแน่นอนเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นฮู้พอมันอยู่บ่
ครับบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกหยังก่อ
บิ๊กเบิร์ด
โอ้เจ้าบิ๊กเบิร์ดสายบิ๊กเบิร์ดพี่น้องเจ้าบิ๊กเบิร์ดงามเด้เหี่ยวบ่ทันสุดอยู่ลูก <laughs> เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
28ครับ
28เฮ้ย28,000น่ะบ่ว้ายพี่น้อง ราคาเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันได้นี่28,000ได้พี่น้องนี่เพิ่นเปิดไว้28,000เพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องพอต่อรองเพิ่นเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องต้นโตสีสัน 28,000ได้พี่น้องนี่ ว้าย
เอาพี่ครับรถเรียบร้อยยังเนอครับ
มันแมนอยู่บ่ มันแมนอยู่บ่
อยู่ท่าด้านหน้าผมในการ
28,000งามเด้พี่น้องนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง สายบิ๊กเบิร์ดพร้อมพ่อดังพร้อมโอ้ยสีสันต้นโตมาโพดเด้พี่น้อง เบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องเปิดกว้างดีโอ้ยสุดยอดสุดยอด28,000เด้พี่น้องฟ้าวโทรมาเด้อเอาขออนุญาตเบอร์โทรเนี่ยลูกอ๋อครับ
0 080
080
560
560
2378
2378ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองพ่อพันธุ์พี่น้องเอาเป็นพ่อคอกพ่อค่าย28เพิ่นเปิดไว้ราคาบ่เบาเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องรออีหลีสุดยอดสีสันดีดี เพิ่นเรียกจังไดคือได้สีนี่เนาะสีงามเนาะโอ้ยสุดยอดสุดยอดเบิ่งสีมันพี่น้อง สีงาม
แม่มันสี
โอ้แม่สีนี่เพิ่นว่าเอ้าขอบคุณหลายๆหมานครับผมงามควายหน่อยตัวนี้พี่น้อง งามมาพี่น้องควายงามหลายในมื้อนี้พี่น้อง
ซื้อมากกับยาน
ขออนุญาตครับผม
ครับบ่เป็นยัง
ผมมีข้อมูลครับ
โอ้บ่อ๋อครับเพิ่นบ่สะดวกพี่น้องครับผม
เก่าครับเด้อ
ย่างต่อพี่น้อง
บางที่พี่น้องคนขึ้นมาเลยครับ ซื้อวัวซื้อควายเป็นของ
บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้อง
ญาติพี่น้อง
ไปชมควายงามหลายเด้อพี่น้องควายงามหลายเดี๋ยว
เอาคาดว่า
เอาเท่าที่เพิ่นสะดวกลางคนเพิ่นก็บ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
กันอยู่พอสมควรนะครับเนาะ
แนวมาทางพี่งาม
เอาฉะนั้นเราฝากบอกพี่น้องกันทุกคนทุกคนเด้อ ครับบอกกันต่อไปนะครับเนาะมีเงินหน่อยซื้อตัวหน่อยครับมีเงินหลายซื้อตัวเยอะครับ
อ่ะ <laughs>
เอามาเลือกมาเบิ่งได้คือเก่าครับ
โอ้มาเบิ่งพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
เปิดกันอยู่คือเก่า
อนาคตพ่อพันธุ์งามของเพิ่นพี่น้อง
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียนครับ6285เด้อ อยู่ท่าด้านหน้าของอเมริกันนะครับเอาเครื่องเดี๋ยวผมจะเข้าเด้อ
เพิ่นสะดวกขออนุญาตครับ
ครับ
เบิ่งพี่น้องวงเขาบักผู้น้อยตัวนี้ผู้น้อยงามพี่น้อง
ผู้
งามงามต้นโตแข้งขาหน้าตาต้นโตสีออกดอกเหล้างามงามพี่น้องหน้าตา ดีสูง130ได้ความสูงแข้งขาดีพี่น้อง ต้นโตดีบักผู้น้อยตัวนี้เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ได้
ต้นโตดี
สายพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้องเปิดเท่าไหร่
พอพันนี่เลย
เปิดเท่าไหร่เฮ้ย
37,000
37เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ลูกพ่อดังแต่ว่าเพิ่นฮู้พ่อเพิ่นอยู่บ่
ลูกสร้าง
โอ้ลูกสร้างอุดรป้าโทษพี่น้องลูกสร้างอุดร
ก็เอางัวมาขาย
อุ้ยพี่น้อง
ผู้จะซื้อกับ
ต้นโตแข้งขาหน้าตาสูงเด้อพี่น้องสูงคือพ่อพี่น้องอุ้ย เบิ่งหางเพิ่น ต้นโตสีสันสวยอีหลี
ครับเพราะว่า
เชื่องเชื่องเนาะงามเนาะ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์เลยพี่น้องนี่อนาคตพ่อพันธุ์เลยสายสร้างอุดร
พอพัน
อ่ะเว้าราคาอีกกันนะ
ฮะ
เว้าราคาอีกเทื่อนึง
37,000
37,000เพิ่นว่าโอ้ยพี่น้อง สุดยอดสุดยอดงามของเพิ่นอีหลีสายพ่อดังพร้อมสายช้างอุดรพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรหามเบอร์โทรบอกเพิ่นนี่
อ่ะ064 617 7011พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
ทวัดครับ
ทวัดบุรีร้อยเอ็ดเฮานี่โอ้ยทวัดบุรีนี่ตัวนี้พี่น้องเบิ่งพ่อพันธุ์ตัวนี้สุดยอดสุดยอดงาม อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับครับครับ
อ่ะไว้หางควายหางควาย มาเบิ่งพ่อพันธุ์ โอ้เพิ่นกำลังถ่ายทำอยู่พี่น้องอ่ะมาเบิ่งตัวนี้ปื้ยพี่น้อง ขออนุญาตครับ บุ้ยพี่น้องมาเบิ่งซะก่อนจังสิบรรยายเด้อพี่น้องเบิ่งซะก่อนเด้อให้เบิ่งซะก่อนจังสิบรรยาย เบิ่งพี่น้องเบิ่งรายละเอียดควายตัวนี้ ดาวเด่นมื้อนี้พี่น้องถือว่าดาวเด่นเลยมื้อนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่งแข้งขาเบิ่งเอาพี่น้อง อุ้ยเบิ่งควายรอพี่น้อง คนก็รอ <laughs> เบิ่งเขาเบิ่งพี่น้องป้าดนี่เขาเอิ้นว่าเขาเปิดกว้างพี่น้องเขาเอิ้นว่าเขาเปิดกว้างหน้าตารอเหลา ลูกพ่อใดลูก
ลูกกล้วยน้องบัวครับ
ว่ายเนาะลูกเจ้ากล้วยเนาะ อุ้ยพี่น้อง สุดยอดป้ากล้วยลูกป้ากล้วยพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เบิ่งบักพร้าวเพิ่น อัตลักษณ์เพิ่นสุดยอดเลยพี่น้องลูกป้ากล้วยได้นี่สูงเท่าไหร่ลูก138ได้พี่น้อง โอ้138ความสูงเพิ่นพี่น้อง138เพิ่นวัดควายวัดทั้งหน้าพี่น้อง138เพิ่นอุ้ยต้นโตเพิ่นพี่น้องแข้งขาหน้าตา อัตลักษณ์ได้เบิดรอสิสุดมื้อนี้พี่น้อง ในสนามตัวนี้ล่ะรอพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังราคานะเพิ่นพี่น้องเปิดเท่าไหร่ลูก
เปิดได้300,000
300,000พี่น้องบุ้ยพอขอกพอขายพอพันสุดรอในมือนี้พี่น้องนี่ล่ะควายรอพี่น้อง300,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องลูกปลากล้วยลูก มีพอ ลูกพอดังพี่น้องลูกมีเรามีก่อเบิ่งพี่น้องเพิ่นยืนการยืนเบิ่งถ่ายเพิ่นถ่ายทำให้เบิ่งโดนๆพี่น้อง300,000เพิ่นเปิดไว้เบ้ยควายรอพี่น้อง สุดยอดสุดยอดอ่ะเพิ่นมาจากไสลูก
มาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเบ้ย ควายรอยังอ่อนซ่อนบ่เศร้า <laughs> อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
095ครับ
095
308
308
9952ครับ
9952พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้300,000เพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพอพันธุ์พี่น้องสุดยอดลูกปลากล้วยเอาขอบคุณหลายๆหมาลูก อย่างต่อมาทางพี่น้อง ขออนุญาตครับ
ครับผม
มาเบิ่งควายใหญ่อีกตัวหนึ่งพี่น้องใหญ่สูงเท่าไหร่ลูก
ตัวนี้สูง145ครับผม
145เด้พี่น้องป๊าดมาเบิ่งควายใหญ่ควายงามควายสูงพี่น้องสูง145บักใหญ่พี่น้องเบิ่งสีสันเพิ่นตาหนอกเพิ่นพี่น้องเบิ่ง แข้งขาต้นโตเบิ่งหางเพิ่นพี่น้อง แม่พันธุ์สุดยอดเลยพี่น้อง คือสิบ่ท้องบ่ลูกนี่
ตัวนี้ผสมได้30มื้อครับ
อ๋อผสมแล้ว
ครับผมผสมแล้ว
ใส่พอได้ไหมฮึ
ใส่กับเก่าเจริญครับผม
ก้าวเจริญใส่เก้าเจริญไหวพี่น้องป๊าดโทษพี่น้อง แม่ใหญ่แม่งามใส่กับพอดังไหวเก้าเจริญมันใส่ไหวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องควายแม่ตัวนี้สุดยอดสุดยอดเบิ่งพี่น้องเบิ่งวงเขาเพิ่น พูดน่ะเบิ่งหน้าตาตนโตวงเขาเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง แม่พันธุ์บักใหญ่ป๊าดโทษเพิ่นมาจากไสลูก
มาแต่สารคามครับผม
สารคามเนาะสารคามเฮาเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง ใหญ่อีหลีแม่นี่พี่น้อง ใส่พอดังไว้เปิดเท่าใดลูกบัดนี้ อุ้ยราคาพี่น้องราคา69เพิ่นเปิดไว้พี่น้องราคาพอต่อรองขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
061ครับผม
061
058
058
3741ครับผม
3741แม่พันธุ์บักใหญ่สูง145บวกเลยพี่น้องใส่พอดังไว้เก้าเจริญไว้69ว่ะ69เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อฝากบ้านสว่างชาแนลนำแน่ครับผมอุ้ยควายงามพี่น้อง
เอาสำหรับตัวของพี่ครับ
โอ้นี่ตัวหนึ่ง อันนี้ม่านเนาะนี่ท้องแล้วเนาะนี่เนาะ
บอยไม่ท้อง
เบิ่งท้องเพิ่นพี่น้องเบ้ย
3219
ท้องบักใหญ่สูงเท่าไหร่ฮะ
สูง140ครับ
140เบิ่งวงเขาหน้าตาต้นโตสูง140แม่พันธุ์นี่เบิ่งพี่น้องแข้งขา
อุบลราชธานี
บักพร้าวกว้างขึ้นนะเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง
โชเฟอร์ได้ยินประกาศแล้วก็
ท้องใส่พอได้ไว้ตัวนี้
จะเข้าเลยเด้อ
ยกมงคลครับ
ยกมงคลปาดยกมงคลเจ้ายกมงคลในท้องเพิ่นพี่น้อง แม่ใหญ่แม่งามมีใบมีหลอดมีเอกสารครบพี่น้อง
มีหลอดมีใบ
เปิด
เปิด59ครับ
59อุ้ยราคาควายสราคาขึ้นมาถือแต่59ท้องใส่กับเจ้ายกมงคลไว้เนาะ
โชเฟอร์ได้ยินประกาศแล้วก็
ครับเดี๋ยว6 เดือน
ได้6 เดือนแล้วพี่น้องท้องบักใหญ่เลยพี่น้อง
รับประกันทองครับ
รับประกันท้องพร้อมอุ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นแข้งขาตนโตหน้าตาราคาเบาพี่น้องราคาพอต่อรอง59เพิ่นเปิดไว้มานํกันเนาะกับตัวนั้นเนาะต้นนั้นก็ราคาถูกพี่น้องต้นนี้ก็ราคาถูกพอต่อรอง
กันครับ
มีแต่แม่ใหญ่ๆพี่น้อง
มันอาจจะบ่ท้องก็ได้นะครับเนาะเอามาตรวจเบิ่งนะครับ
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับ
061 ครับ
เด้อ
061
บางทีเพื่อความสบายใจนะครับเนาะ
โอ้ประมาณ 064
064
ครับ 064
เอาตัวได้ครับตัวได้เอามาตรวจเบิ่งเลย
641
641
นะครับ
8599
คนกับเขามาตรวจเบิ่งนะครับ
8599 เพิ่นมาจากสารคามพี่น้องแม่พันธุ์บักใหญ่เพิ่นเปิดไว้
พี่น้องผู้ใดพร้อมผู้ใดว่างครับ เอาของมาตรวจได้
59เพิ่นเปิดไว้พอต่อรองพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองทั้งสองแม่พันธุ์ใดจากสารคามทั้งสองพี่น้องอ้าวมานํกันเปิดราคาใกล้เคียงกันแต่ว่าแม่นี่สูงกว่าแน่แม่นี่
ครับ
ท้องใหญ่กว่าเนาะ
สำหรับนัดที่มานะครับเนาะ
ได้คนละอย่างเอาขอบคุณหลายๆหมานฝากบ้านสมหวังชาแนลน้ำเด้อ
มานะครับเด้อของที่เพิ่นซื้อเป็น
ครับผมอ่ะ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมา
พี่น้อง
ชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้าน
เพิ่น
น้องแกชมพู่บุตรพี่น้องตลาดชมพู่บุตรร้อยเอ็ดก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกตัวแต่ว่าก็ได้หลายพอสมควรค่อยพ่อแม่พี่น้องได้ รับชมค่อยพ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคากันอยู่ของอยู่ฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะ
ตามปกติกันคือเก่าครับเด้อ
สำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องแค่นี้พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
เอาบอกกันต่อไปครับ ซื้อขายตามปกติกันคือเก่าครับ